ไม่น้อยหน้าใคร ช่อง 3 เตรียมทำซีรีส์หญิงรักหญิงครั้งแรก เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ หลังผู้จัดไฟแรงทายาทมาลีนนท์อย่างดิวปิ่นกมลเตรียมทำซีรีส์แนวยูริ หรือผู้หญิงรักผู้หญิง เรื่องแรกของช่อง 3 ออกมาให้ได้ติดตามกัน แถมยังคว้า2นางเอกดาวรุ่งจากช่องมาร่วมงานกันอีกด้วย นั่นก็คือนางเอกสาวหลิงหลิงสิริรักษ์และออมกรณพัฒน์ที่เพิ่งแจ้งเกิดจากละครมาตาลดา มาประกบคู่กันครั้งแรก แถมยังปล่อยภาพ fitting 2นักแสดงนำออกมาให้ได้ติดตามกันแล้ว ในแคปชั่นว่า First Girl Love Series by CS3 The Secret of Us #หลิงหลิงออม Coming soon Please stay tuned #GirlLove ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า หุยกรี๊ดรอติดตามแล้วค่ะ #หลิงออม #ออมหลิงมาแน่ บอสดิวสุดยอด รอติดตามนะคะ โอ้ย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมากเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นแนวหญิงรักหญิงเรื่องแรกของช่องแล้ว ยังดึง2ตัวนางเอกดาวรุ่งมาประกบคู่กันอีกด้วย เชื่อว่าถึงเวลา on air เมื่อไรจะต้องได้กระแสตอบรับที่ดีมากแน่นอน เอาเป็นว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไร และจะมี plan on ช่วงไหนนั้นก็ต้องรอติดตามกันอีกที